ได้ พักใจอยู่ยาก พักสิ่งอบอุ่นมาก
ด่านที่ที่เดิมเลย
หายากแต่อยากได้ กูอยู่กับคอเด็ด เป็นเสียงหัวใจอยู่ใกล้ๆวะไปไหนแล้วไม่รู้ เอ้า
ด็อกเตอร์
น้าต่อยไม่ใช่ละ ปืน
เฮ้ยสลิง
เมื่อกี้มันยิงปืนขู่เราใช่ปะ มึงอยากยิงปืนขู่มันปะ
ไม่ไม่
สักหน่อยนะ
ไม่เป็นไรกี้
ปังนี่กูยิงขู่
ซ่อมแค่นี้มันก็ช้าตายห่าแล้วไอ้เหี้ย ยังจะอยากยิงกูอีกเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกมันไล่มันอยู่ เสียงประตูเลยเปิด
ประตูบ้านเหี้ยนี่แหละเปิด
เฮ้ย มันมาแล้วมันมา เอาใครไม่รู้เดี๋ยวกูไปละ
กูนี่ไงเอากูนี่ไง
อ่า มึงอยู่ไหนวะ
อ๋อกูโดนดึง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่าเชฟเชฟโดนดึง
ไหนวะ เอากูเห็นแล้ววิ่งตรง
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าเออ ทันปะวะ มึงฮิวตัวมึงรอเลย มาละ อะไรก็ได้ที่มึงไม่โดนยิง มาทางไหนวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
โอ้โห
โอ้ยเอาซะน่ากลัวเลยเหี้ย
เฮ้ยหน้ามึงหน้ามึง อย่าเพิ่งพับนะเฮ้ยอย่างอย่างมันหลอกดักหน้าต่าง เออเออสวย สวย
ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยทันไหมนี่
นี่แน่นี่แน่
วิ่งเลยวิ่งเลยแยกย้ายแยกย้าย
แยกย้ายแยกย้ายไปเติบโตเหมือนมันเหมือนกูอะ ไอ้เปิ้มขอได้ปะ
ว่าไงขอ เชี่ย
เล็งแล้วเล็งอีกเล็งอยู่เล็งต่อ
อยู่ไหน
อันน่า กูกำลังย้ายไปกลางแมป
เย็ดกูเคกูอยู่กลางแมปไอ้เหี้ย
<laughs>
ขอบคุณครับไอ้เหี้ย
ไอ้ยปื้มนี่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 เห็นพันท้าใช่ไหมนี่ตู้นี้นะ ตู้ล่างตู้ล่าง
กูไม่ได้เอามา กูไม่ได้เอามาท้ามา
อ๋อไอ้เหี้ยกูกูต้องรีโคฟก่อนเว้ยกูยังไม่ได้รีนั่นเลย ใครโดนอยู่วะ
จี แปด ที่นั่นโดนอยู่
ไม่ใช่มึงนะ
เฮ้ย กูกูกูแล้วกูแล้วอันเรียบร้อย
มัน ขอโล่งๆเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละขอมุมนี้แหละมุมนี้แหละ
โล่งโล่งมาก ยกแล้วยกแล้ว
หยิบยก อันนะ
สวย
ขออีกที
ไปอะไร เจอกัน
ไป กูรีใกล้เสร็จละ แต่มันไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหมือนกูจะรู้ละ ใต้ตีนกูครับ
กูปั่นเครื่องเดิมพวกมึงอยู่ เอ้ยเครื่องไอ้ตู้ข้างล่างจำได้ปะ มึงมีพันธะไหม
จำได้แป๊บนึง กูไม่มีกูไม่มี
วิ่งตรงมาวิ่งตรงมา เนี่ยเนี่ยหลุมเนี้ยหลุมเนี้ยโดดลงมาเลยหลุมหน้ามึงอ่ะเออ
ตรงไหนเนี่ยนะ
เออหลุมหน้ามึงอ่ะถ้าโดนไล่โดดลงมาเลยนะวิ่งทางตรงไป
โอเค
แล้วก็ออกซ้ายมือจะมีไม้ให้ให้พับ
กูไอ้เหี้ย
ไล่มึงอยู่ปะ
จะไม่นะ เอาเหมือนจะใช่แล้ว
หลุมหลุมหลุมนั้นนะ
เฮ้ยเหี้ยติด
รอดไหมวะ
กลับไปเล่นบ้านฟ้า
กำลังไปกำลังตามไป จะล้มไหมถ้าจะล้มขอโล่งๆ ไอ้ที่อันนี้เล่นไฟฉายก่อนดีกว่า
ยังวิ่งอยู่ โอ้โหยังจะถึงอีกไง มึงยิงทะลุเลย
โล่ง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 อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
โล่งโล่งโล่งมากโล่งมากสุด
ไอสัตว์หยิบยก
ๆยกเลยยกเลย
เอ้ยเอ้ยเออโง่หันหน้ามามองไฟฉายไอสัตว์
ขอล่วง
เฮ้ยกูเข้าตู้ไอ้ปื้มช่วยกูด้วย
เย้
โอ้โหกูซวย
ขอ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 โล่งๆก่อนโล่งๆขอโล่งๆเฮ้ยเหี้ย
นี่นี่นี่อย่าเพิ่งหิว โล่งพอไหมอย่างนี้ เฮ้ยเออ
เฮ้ยหยิบ ยก
อ่า
เอ้ยไปวิ่ง
เดี๋ยวกูไปเข้าตู้ นี่เนี่ยมึงบ้านฟ้าต้องเล่นว่ะ
ได้ได้
อยู่ตู้ริมหน้าต่าง
โอเค
ไม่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 กระทืบไม้ มันข้ามมาเอาอ่ะ ไอ้เหี้ยมันเปิดตู้กูจะกระโดดกูจะโดดหน้าต่างไอ้ เอ้ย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 ลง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 
ขอโล่งๆขอโล่ง
ลง เออเออเอออย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ
อันนี้อ่ะ มึง
เฮ้ยมันจะหันหน้าอีกฝั่งกูไม่ให้หัน มันจะหันหน้าไปทางหน้าต่างอ่ะ
ไม่เชี่ย เหี้ย
เล็งแล้วเล็งอีกเล็งอยู่เล็งต่อมันเล็งทางไม้อยู่นะมันหน้าต่าง
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูคานออกแม่ง มันเล็งค้างเลยอ่ะ ให้ปื้มไปดักรอหน้าต่างอีกฝั่งเอ้ยประตูอีกฝั่งได้ปะ
แป๊บนึง ไม่ตาบอด
กูออกมาแล้ว
แป๊บ
เออสวยไอ้เหี้ยกูชอบทีมงานว่ะ เอ้ย
ตู้ตู้ตู้แป๊บนึงแป๊บนึง
ตู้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  ได้คนละทีอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะมึง
เอาดิไอ้สัตว์
เอาเปล่าเปล่าสามสอง
หน้าของมึงก่อน อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนนะเชี่ยว้าวว้าวว้าวเฮ้ยไม่โดน กูรอดกูรอดกูรอด เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจะพูดหัว โดนนะโดน ไอ้เหี้ย
มันมันไม่เข้าใกล้ตู้เลย ไปทุบไม้
เหี้ยเพิ่งไปกูไปอะไรเจอกันน้อง
ประตูเปิดเสร็จยังวะ
ไอ้เหี้ย
ประตูนี้เสร็จแล้วใช่ปะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วออกเลยออกเลย
แป๊บนึงมันมันมันเล่นคนอยู่ข้างหน้ากู
มันมันดึงมันดึงไอ้เหี้ยนั่นเนี่ยจริงๆมึง ทีมงานคุณภาพ สองฝั่งเลยเปิดสองูฝั่งเลย
ก ไป แล้ว ไอ้เหี้ยโอ้โห
อุ้ย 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 อุ้ยโอเคโอเค เกือบแล้วมึง
บุญยังมี
เกือบแล้วมึงไอ้เหี้ย ยังไม่ได้ซ่อมเลยไอ้เหี้ยมีแต่หนีไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหแต้ม
ไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะ เอ้ามันไม่เอา perk มา อ๋อ L O L ไอ้เหี้ยได้คลิปแล้วปื้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้คลิปแล้วแต่ไม่รู้มันตัดไว้ให้หรือเปล่าวะไฮไลท์